สวัสดีค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ กี้พาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แต่ กี้กำลังนั่งกำลังเอ่อเดินเดินดูอยู่ว่าเราจะสามารถเก็บภาพในบริเวณเนี้ยได้แค่ไหนนะคะ <laughs> บางครั้งเนี่ย ไอ้การที่เราไม่ได้ไม่ได้อยู่ในจังหวัดตัวเราเองเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ค่อยรู้ว่า เอ่อ เขาคือจะพูดยังไงดีอะ คือวิธีการที่จะเข้ามากราบสักการะอนุสาวรีย์พระนเรศวรอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือสถานที่สำคัญสำคัญน่ะ กี้คิดว่าทุกที่ก็คงจะเหมือนเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นปะ นี่อยู่ข้างหลัง ทำไมกี้มายืนข้างหลังรู้ไหมเพราะข้างหน้าเราไปยืนลำบากมากค่ะคนเข้ามากราบสักการะอนุสาวรีย์ของพระนเรศวรกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แต่กำลังจะบอกอย่างนี้ว่า เอ่อที่อนุสาวรีย์ของพระนเรศวรที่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 นี่เรียกอะไรนะดอนเจดีย์ใช่ไหมอ่าที่แห่งเนี้ย เป็นที่ที่กี้ตั้งใจจะมาหลายครั้งแล้วนะคะ ตั้งใจจะมาหลายครั้งแล้วเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้ต้องมีความสำคัญแน่เลยนะ อันนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ย เป็นไอ้นี่หรือเปล่าคะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ทุกคนจำได้ไหมว่าตอนที่พระนเรศวรทำยุทธหัตถีใช่ไหม แล้ว เอ่อเพียงพำให้กับทางฝั่งพระมหาอุปราชใช่ปะ แล้วเจ้าพญาชัยยานุภาพอ่ะ ก็คือเหมือนกับถอยหลัง ไปชนกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ พี่จำไม่ได้ว่าต้นอะไรนะ แล้วเป็นไปได้ไหมว่าต้นไม้ต้นนั้นอ่ะก็คือต้นนี้หรือเปล่าเนี่ย หลักอันนี้หรือเปล่า เพราะมันดูผิดมันดูแบบแปลกกว่าคนอื่นเขาเลยนะคะทุกคน อืมมันอยู่บริเวณตรงใต้ต้นโพใหญ่ตรงนี้นะคะ กี้ไม่รู้จะไปดูประวัติตรงไหนของที่นี่เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเอ่อประวัติน่าจะอยู่ด้านบนทางด้านหน้า แล้วเราก็คงจะขึ้นเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคือมันไม่มีคนเดินขึ้นไปเนอะเราก็เลยไม่กล้าเดินขึ้นไปอ่ะ เออไม่เป็นไรค่ะวนๆมาข้างหลังก่อนแล้วกัน กำลังจะบอกว่าในอนุสรณ์สถานดอนเจดีย์แห่งนี้นะคะทุกคนร่มรื่นมากนะคะร่มรื่นมากเลยต้นหมากรากไม้เยอะไปหมดเลยนะคะทุกคนเข้ามาจากด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมีอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรประทับประทับเอ่อนั่งอยู่บนพระแท่นนะคะเป็นรูปปั้นให้เรามาปิดทองได้นะคะแล้วก็มี เดินเข้ามาเนี่ยก็มีมีดอกไม้มีเอ่อธูปเทียนให้เรากราบไหว้สักการะได้แล้วเอ่อขึ้นไปบนบนพระอนุสาวรีย์อ่ะก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพระองค์อ่ะ ทรงพระคชาธานก็คือประทับอยู่บนช้างช้างตัวนี้ก็คือเจ้าพญาชัยยานุภาพนั่นแหละใช่ไหมที่ทำยุทธหัตถี แต่ประเด็นสำคัญคือประเด็นสำคัญคือกี้อยากจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะกี้อยากไปเห็นป้ายที่อยู่ด้านหน้าเหมือนตอนที่เราไปที่อนุสาวรีย์ของพระนเรศวรที่อยุธยาจำได้ไหมคะที่เราเดินขึ้นไปด้านบนได้เลยเดี๋ยวกี้ต้องไปถามเขาว่าขึ้นได้ไหมนะคะแต่อาจจะต้องถอดรองเท้าไงขึ้นแต่ขึ้นได้แล้วแหละแต่อาจจะต้องถอดรองเท้านะคะ เฮ้ย <laughs> รู้สึกแบบเกรงใจยังไงบอกไม่ถูกนะคะเนี่ย คืออยากถ่ายใกล้ๆไหนๆมาทั้งทีแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าการที่จะมาที่ดอนเจดีย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับกี้หรอกนะคะเมื่อกี้ตอนออกมาเนี่ยนะคะนั่งรอรถเนี่ยเรามีความรู้สึกแบบโอ๊ยจะถามใครดีวะอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วจริงๆจากบริเวณตัวเมืองสุพรรณบุรีออกมาที่ดอนเจดีย์ที่อนุสรณ์ที่อนุสรณ์สถานแห่งนี้นะคะไม่ไกลนะคะไม่ไกลใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีอะรถวิ่งแบบ รถตู้วิ่งเร็วอะนะคะมันแทบจะไม่ได้จอดตรงไหนเลยนะคะ เออ วันนี้น่าจะหลายตอนอยู่นะคะเนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวกี้ขอแบบเดิน survey ก่อนเนี่ยว่ามันมันมีอะไรบ้างอย่างที่บอกว่าข้างหน้าก็คือจะมีอนุสาวรีย์ถูกแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็มีต้นไม้ เนี่ยค่ะ ต้นไม้อันนี้ เดี๋ยวนะ เห็นมีป้ายอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ค่ะทุกคน มันต้องมีอะไรสิถ้าไม่มีอะไรแล้วใจนี่ได้ไงแต่ข้างในเนี้ยไม่น่าจะถ่ายวิดีโอได้นะคะเดี๋ยวเราถามเขาอีกทีแล้วกันอันนี้เป็นนิทรรศการของ พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวร นี่ค่ะ เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคะมันมีกองอิฐอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวกี้จะเข้าไปอ่านแล้วเข้ามาบอกทุกคนว่ามันเป็นอะไรบ้างนะคะ ตรงด้านนี้เป็นเจดีย์เจดีย์สีขาวใหญ่โตระโหฐานมากเป็นเจดีย์แบบ เขาเรียกอะไรนะคะมีฐานประทักษิณนะคะ แล้วก็มี ฐานฐานเจดีย์เนี่ยเป็นกี่เหลี่ยมเนี่ยหนึ่งสอง หกมั้งน่าจะหกนะหนึ่งสองสาม หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม เออเราเราปกติเราอยู่อยุธยาเราเคยเจอแต่สี่เหลี่ยมทรงกลมแปดเหลี่ยมใช่ไหมเราไม่เคยเจอหกเหลี่ยมเลยนะที่นี่เป็นหกเหลี่ยมนะคะหกไหมอ่ะ เดี๋ยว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  นี่ไงมีป้ายบอกอยู่อันนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวอ่านคร่าวๆก่อน พระเจดีย์ยุทธหัตถีสร้างขึ้นตอนปีสองสี่เก้าเจ็ดสูงหกสิบหกเมตร กว้างด้านละสามสิบแปด โดยใช้รูปแบบเจดีย์ประธานวัดใหญ่ชัยมงคลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อครอบเจดีย์องค์เดิมซึ่งพระนเรศวรทรงสร้างเมื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะในสงครามยุทธหัตถี เดี๋ยวนะก่อนที่เราจะคุยกันไปมากกว่านี้นะคะกี้จะบอกอย่างนี้ก่อนว่า เอ่อเรื่องของอนุสรณ์เรื่องของเจดีย์ยุทธหัตถีอนุสาวรีย์ของพระนเรศวรนะคะเดี๋ยวเราเดินวนค่ะเดินวนนะคะถือโอกาสเดินเล่นไปแล้วกันนะคะ เดินเล่นไปก่อน เดินวนรอบเจดีย์ก่อน อันนี้เป็นย่อมุมเห็นไหมคะ มีย่อมุมตรงฐานเนี่ย ดีนะเนี่ยมีความรู้ติดปลายนวมมาบ้างนะคะไม่งั้นไม่รู้เรื่องเลยเลยนะคะเนี่ย ฐานพระทักษิณข้างบนเนี่ยไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่เขานะคะ ขอเดินดูรอบๆก่อนนะคะต้นไม้เยอะมากค่ะทุกคนเยอะจริงๆนะที่นี่ปลูกแบบร่มรื่นทีเดียวนะคะ เป็นเจดีย์ทรงลังกานะคะทรงลังกาแบบพระศรีสรรเพชรแต่ว่าอย่างที่บอกว่าได้รูปแบบมาจากวัดใหญ่ชัยมงคลของอยุธยาเรานั่นแหละนะคะ เจดีย์สีขาวนะคะ สวยตั้งงาน เมื่อกี้เขาบอกว่าสูงเท่าไหร่นะ เอาเมื่อกี้อ่านอยู่เมื่อกี้ลืมอีกแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวกี้ไปใส่ให้ทีหลังนะคะ มาครั้งแรกนะคะ ทุกคนต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ กี้กำลัง ตื่นเต้นนะคะ ว่า ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะสามารถมาถึงที่นี่ได้ <laughs> คือตั้งหน้าตั้งตาอยู่หลายเวลามากว่าจะมาจะมาจะมาก็ไม่ได้มาสักทีนะคะ เนี่ยครั้งนี้เราได้มาแล้วก็ดีใจที่ได้มานะคะ อย่างที่บอกว่า คือตอนที่เรานั่งรถมานะคะ แล้วเราก็เดินทางมาเนี่ย มันทำให้กี้รู้สึกอะไรรู้ไหม รู้สึกว่าทุกวันนี้ถนนหนทางมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะคะ ทุกคน มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ เราแค่จะหงุดหงิดนิดหน่อยเวลาเรารอรถเท่านั้นแหละนะคะ ว่าสายไหนมันผ่านตรงไหน แล้วทำไมถึงวิ่งช้าจัง อะไรอย่างนี้คือสิ่งที่เราจะเซ็งๆเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงพระวีรกรรมของพระนเรศวรท่านเนี่ยนะคะ มันทำให้กี้รู้สึกว่าสมัยก่อนเนี่ย บริเวณพื้นที่แถวเนี้ย หรือที่เขาเรียกว่าหนองสาหร่ายเนี่ยนะคะ ของสุพรรณบุรีเนี่ย บริเวณพื้นที่แถวเนี้ยนะคะ สมัยก่อนมันคงไม่ได้เป็นแบบนี้อย่างที่ทุกวันนี้ที่เราเห็นนะ คือปัจจุบันนี้มันเป็นพื้นที่ของท้องไร่ท้องนาเป็นบ้านคนขึ้นมาเยอะแยะมากมายถูกไหมคะ แต่ระหว่างทางที่เรามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจากบริเวณตัวเมืองสุพรรณบุรีมาถึงตรงบริเวณของเจดีย์ของพระนเรศวรตรงเนี้ย ประมาณสามสิบโลนะคะ ที่มีความรู้สึกว่า สมัยก่อนอะพื้นที่มันคงไม่ได้ไม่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 ได้น่าจะศิวิไลขนาดนี้ มันคงจะลำบากมากกว่านี้ แล้วพระองค์ก็ต้องทรงเอ่อเดินทางเดินทัพไปกับทหารทั้งหลายทุกครั้งเวลาที่มีการออกรบ แล้วบริเวณเส้นทางเดินทัพที่พระนเรศวรท่านทรงใช้เนี่ยจะเป็นเส้นนี้ซะส่วนบ่อย เพราะพม่าเนี่ยเขาจะชอบบุกเข้ามากรุงศรีอยุธยาเราเนี่ย คือบุกเข้ามาในสยามเนี่ยนะคะ แถวแถวบริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์เป็นเรื่องปกตินะคะ เส้นที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาจะมาเข้ามาทางเมืองกาญใช่ไหมด่านพระเจดีย์สามองค์ ขึ้นเหนือมาลงมาทางไหนพิษณุโลกสองแควใช่ไหม ใช่ไหมคือพม่าเนี่ยเขาจะอยู่ทางฝั่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวกี้นึกก่อนนะ เดี๋ยวนะตายแล้วนึกถึงแผนที่ประเทศไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพม่าอยู่ฝั่งไหนเนี่ย เดี๋ยวนะพม่าอยู่ฝั่งไหนวะ เออพม่าอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งซ้ายมือของขวานเราใช่ไหมคือเขาก็จะบุกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์เมืองกาญอ่ะซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วมันก็จะมาอีกไม่เท่าไหร่ใช่ไหมพอสุพอผ่านเมืองกาญปั๊บผ่านอยุธผ่านสุพรรณปั๊บก็จะไปถึงกรุงศรีอยุธยาได้ไม่ยากนักเส้นทางอาจจะทุลักทุเลแต่ว่าแต่ว่าคุ้มค่าต่อการที่จะบุกมาจากเส้นทางนั้น นะคะแล้วสุดท้ายเขาจะไปอออยู่แถวตรงพะเนียดอะค่ะค่ายโพสามต้นพะเนียดวัดสามวิหารแล้วก็จะไปออออยู่แถวนั้นเพราะกรุงศรีอยุธยาเรามีจุดอ่อนไงคะจุดอ่อนของเราคือ แม่น้ำอ่าแม่น้ำลพบุรีที่อยู่ทางฝั่งด้านทิศเหนือของพระบรมมหาราชวังเนี่ย ตรงนั้นจะมีวังหน้าอยู่ใช่ไหมคะมีคลองคูขือหน้ามีวัดมณฑปมีอะไรพนงพะเนียดอะไรพวกนี้แล้วก็มีวัดสามวิหารคือตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่แม่น้ำลพบุรีมันแคบมากพม่าเขาชอบบุกมาตรงนั้นแหละมากันไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะก็ไม่เคยที่จะข้ามไปได้สักครั้งนะคะมีมาครั้งสุดท้ายนี่แหละนะคะที่พระเจ้ามังละเนี่ย คือท่านสามารถเอาชัยเหนือกรุงศรีอยุธยาได้นะคะแล้วก็ อย่างที่บอกว่าครั้งนั้นเราก็เสียหายจริงๆนะคะอยุธยา สิ้นสลายคือสิ้นสูญไปนะคะคือแบบหมดสิ้นอะนะคะ ว่าวันที่เจ็ดเมษายนสองพันสามร้อยสิบนะคะที่กี้เคยพาทุกคนเข้าไปในบริเวณ พระราชวังหลวงกันมาแล้วด้วยนะคะก็คือถ้าพูดถึงพระนเรศวรเนี่ยก็ต้องไล่กันยืดยาวนะคะอย่างที่บอกว่าพระองค์เนี่ย เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีคุณูปการต่อคนไทยมากนะคะแล้วก็ จะสังเกตอย่างที่ที่ที่เคยคุยกันหลายๆครั้งนะคะว่า เวลาที่เราพูดถึงสมเด็จพระนเรศวรนะคะเราจะไม่ค่อยเห็นสิ่งปลูกสร้างที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์มากนักนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าอยุธยาจะมีที่ไหนวัดใหญ่ชัยมงคลใช่ไหมวัดแม่นางปลื้มใช่ไหมที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกอะที่พระองค์สร้างอะ ไม่ค่อยมีอะ แต่แต่ส่วนใหญ่แล้วพระองค์จะเดินทางไปทั่วทั่วทั่วทุกพื้นที่ของของประเทศไทยเราอะนะคะไปขยายอาณาเขตนะคะคือขับไล่ศัตรูประมาณว่า ศัตรูนี่อย่าได้เหยียบเข้ามาในประเทศสยามเลยทีเดียวนะคะคือพระองค์นี่แบบได้กลิ่นไม่ได้อะคือออกไปรับศึกอยู่ตลอดเวลาเป็นชายชาติทหารอย่างที่บอกนะคะว่าท่านทรงเป็นคือท่านได้ใจอะนะคะท่านได้ใจได้ใจแบบ พวกข้าราชบริพารต่างๆทหารทหารอะไรประมาณอย่างนี้พูดง่ายคือถ้าเป็นแบบผู้นำบางคนอย่างเงี้ย สั่งอย่างเดียวไงแล้วให้ลูกน้องทำใช่ไหมแต่พระองค์เนี่ยสร้างวีรกรรมไว้หลายเรื่องนะคะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตอนที่ไปปล้นค่ายอย่างเงี้ยที่ท่านปีนขึ้นไปบนค่ายแล้วท่านคาบเอ่อท่านใช้ใช้คำว่าคาบใช่ไหมที่ท่านเอ่อเอาเอาดาบ เอ่อคาบไว้ที่ที่ที่ปากนะคะแล้วก็ปีนค่ายขึ้นไปตอนนั้นอะ แต่สุดท้ายก็โดนแทงลงมานะคะโดนทางฝั่งตรงข้ามแทงจนบาดเจ็บเหมือนกันนะคะแต่มันเป็นวีรกรรมที่มันแบบมันอาจจะเล่าต่อกันมาแบบปากต่อปากกันไม่รู้กี่ปีกี่ปีหรอกนะแต่ว่าท่านทรงแบบ คือเอาจริงนะแบบเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าบ้าเลือดอะประมาณนั้นอะเป็นผู้นำไงคะเพราะนั้นทหารก็เลยแบบค่อนข้างจะ อยู่ในระเบียบวินัยมากในยุคของพระองค์เนี่ยนะคะ มีทั้งเอ่อเรื่องในมุมที่ดีแล้วก็ข่าวลือในหลายๆเรื่องนะคะถึงความโหดร้ายต่างๆนานาแต่อย่างที่บอกค่ะเป็นทหารเนาะบางทีถ้าอ่อนหยุบเหยียบมันก็ มันก็คงจะควบคุมคนจำนวนมากขนาดนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าอย่างเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ประวัตินะ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้พระพันอ่าพระวรรณรัตน์ใช่ไหมที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดใหญ่อ่ะขอไว้อ่ะ ทหารเหล่านั้นอ่ะที่ตามพระองค์ไปไม่ทันในศึกยุทธหัตถีครั้งนั้นอ่ะ โดนสังหารหมดแหละนะคะแต่นี้คือเดชบุญนะคะก็เลยสร้างเป็น เจดีย์ชัยมงคลหรือว่าเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลณปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการประกาศอิสรภาพอันยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาที่มีชัยต่อหงสาวดีในครั้งนั้นนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวคลิปแรกนี่เราเดินชมรอบๆกันก่อนนะคะเพราะว่า เรามาครั้งแรกนะคะข้อมูลเราก็ยังไม่ได้มากอะไรมีต้นมะฮอกกานีต้นไม้บางต้นที่ไม่รู้จักเลยนะคะเนี่ย คิดว่าข้างในน่าจะเข้าไปได้นะแต่ อาจจะถ่ายวิดีโอไม่ได้หรือยังไงไม่แน่ใจถ่ายภาพน่าจะได้มันก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นไปตามกฎของพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่นะคะที่เขาจัดอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือให้เข้าไปดูได้แต่ถ่ายวิดีโออ่ะคุณจะต้องขอมาแต่อย่างที่บอกอ่ะคือเราไม่ได้ทำเรื่องขอมานะคะดังนั้นก็ได้มาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า เอ่อแค่เรามาในจุดที่เอ่อเขาเรียกเป็นจุดประวัติศาสตร์เนาะเป็นจุดที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์เนี่ยนะโอ้แค่นี้กี้ก็รู้สึกโอเคจะแย่แล้วนะคะไม่ไม่ไม่ได้อยากจะได้อะไรมากไปกว่านั้นหรอกนะคะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วทางจังหวัดเองเขาก็มี เขามีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของดอนเจดีย์ที่นี่อยู่แล้วนะคะเพราะ เอ่ออยุธยามีมรดกโลกใช่ไหมเออสุพรรณบุรีนี่เขาก็จะมีงานดอนเจดีย์เอาจริงไหมไม่เคยมาเลยสักครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวต้องหาเวลามาสักครั้ง นะคะรอรอให้โควิดมันซาซาไปก่อนนะคะตอนนี้คือที่เดินรอบเลยนะคะเดินรอบเลยมันทำให้เรารู้ว่าในบริเวณของเอ่อเจดีย์ยุทธหัตถีที่มีอนุสาวรีย์ของพระนเรศวรอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ คือเป็นรูปทรงกลมเป็นกลมๆเลยนะคะเป็นกลมๆนะคะเป็นกลมๆ แล้วก็มีเจดีย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่าข้างในอ่ะจะมีเป็นกองอิฐอยู่เดี๋ยวกี้จะเข้าไปดูว่าในนั้นมันเป็นอะไรนะคะ ด้านหน้าก็มีอนุสาวรีย์ที่สร้างใหม่นะคะ แล้วก็ด้านหน้าอีกที่กี้ไปปิดทองไหว้พระองค์มาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะก็คือจะมีเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างสำหรับให้ให้คนมาปิดทองนะคะรอบๆนี่ก็ปลูกต้นหมากรากไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะอันนี้ลีลาวดีค่ะถึงมันจะยังไม่ออกดอกแต่กี้ก็ดูออกเพราะว่าเราเจอกันบ่อยแล้วนะคะลีลาวดี ร่มรื่นค่ะผู้คนเข้ามานั่งชิลๆกันในนี้กันตลอดเลยนะคะ หนึ่งรอบผ่านไปยังไม่ได้ไปถ่ายด้านหน้าเต็มๆเลยนะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าคนเข้ามาตลอดนะกี้ไม่รู้จะ คือเดี๋ยว <laughs> เราก็ <laughs> ถ่ายกล้องคือถ่ายกล้องหลังไม่มีทางนะคะทุกคนไม่มีทางบอกได้เลยเพราะว่าเราจะติดคนอื่นเข้ามาในเฟรมแน่ๆนะคะ อืม อ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว กี้ขอเวลา ไปดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะคะตรงไหนถ่ายได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะถ้าตรงไหนถ่ายไม่ได้ก็เก็บเป็นภาพให้ เดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวขอเข้าไปดูเจดีย์ก่อนนะคะว่าสามารถเข้าไปได้ไหมและข้างบนเนี่ยบนฐานพระทักษิณเนี่ยเขาให้เราขึ้นไปได้ไหมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีอยู่หนึ่งสองสามนะคะก็เดี๋ยววันนี้น่าจะได้สัก กี้จะอัดเป็นตอนๆสักประมาณสามตอนละกันนะคะตอนนี้สิบสิบเท่าไหร่เนี่ยสิบห้านาที นะคะย้ำกันอีกทีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะหรือจุดนี้ที่เขาเรียกว่าหนองสาหร่ายนั่นแหละนะคะที่มีการ ที่มีการทำยุทธหัตถีนะคะเมื่อคราว ทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชานะคะที่บริเวณหนองสาหร่าย อ่ะ ก่อนจบเดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้ต้องพูดเพิ่มเพิ่มอีกนิดนึงก่อนนะคะว่า บริเวณจุดที่เขาคาดการณ์ว่าจะเป็นจุดที่ทำยุทธหัตถีเนี่ยเขาก็เขาแย่งชิงกันอยู่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไปตรงไหนกันแน่ใช่ไหมคะ อยุธยาก็บอกว่าบริเวณทุ่งลุมพีตรงที่เราไปตรงอนุสาวรีย์พระนเรศวรกันมานั่นแหละ ที่มีวัดภูเขาทองอะไรตรงนั้นนะเพราะตรงนั้นมันเป็นทุ่งใช่ไหมอ่าตรงนั้นเป็นทุ่งลุมพี อยุธยาบอกตรงนั้นใช่ไหมคะสุพรรณบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นหนองสาหร่ายบริเวณตรงนี้เนี่ยเขามีรากฐานของอิฐเอิฐอะไรตรงนี้เดี๋ยวกี้จะเข้าไปดูนะคะว่าคืออะไรนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่พนมทวนเมืองกาญจนบุรีอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปกันแต่กี้ยังไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่เลยนะคะเนี่ยตอนเนี้ย พูดแล้วเศร้า วัคซงวัคซีนก็ไม่ได้ฉีดสักทีรออยู่เนี่ย <laughs> บ่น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 แอบบ่นนิดนึงนะคะแต่ยังไงหนูก็รักลุงตู่นะไม่เป็นไรหรอกหนูแค่อยากให้ลุงตู่เอาวัคซีนมาให้พวกหนูฉีดเร็วๆเท่านั้นเอง ก็อย่างนี้ มันมีสามจุดนะคะทีนี้ว่าคนที่ศึกษาพงศาวดารใช่ไหมคะคนที่อ่านหนังสือคนที่ศึกษาเรื่องพวกนี้อยู่อย่างเงี้ยพี่คิดว่าทุกคนคงมีความคิดอยู่ในใจแล้วล่ะว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเราศึกษาจากไทยในพงศาวดารกันก็จริงอยู่ใช่ไหมคะเรามีหนังสือรุ่นแบบ หลวงประเสริฐพันจันทรุมาเจิมพระราชหัตถเลขาคือลดหลั่นกันมาตามตามเอ่อตามเวลาช่วงของคนเขียนนะคะแล้วก็มีของจักรพรรดิพงษ์จาดใช่ไหมเล่มนี้อีกแล้วก็อะไรของหมอบัตรเลโอ้เยอะแยะ Visit Museum โอ้โหเยอะเยอะไปหมดนะคะพระราชพงศาวดารนี่เยอะจริงๆนะคะเอาจริงๆพี่ยังไม่รู้ว่า ปีหนึ่งกี้จะอ่านหมดหรือเปล่าเลยนะคะเนี่ยจริงๆนะขนาดของพันจันทรุมาเจิมเนี่ย ยังอ่านไม่ถึงครึ่งเล่ม <laughs> เพราะเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะต้องอ่านแบบอ่านเฉพาะเรื่องที่เราจะทำก่อนนะคะแต่กี้โชคดีมากนะคะที่อยู่ในอยุธยาเรามีโอกาสแบบสมมติถ้าอันไหนสงสัยใช่ไหมคะเราก็จะลงพื้นที่ได้เลยแต่สุพรรณเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้ามามันมันไม่ได้ง่ายสำหรับพี่เลยมันเป็นจังหวัดที่ คือมันอยู่ใกล้จริงแต่เราก็ไม่ได้เดินทางมาได้บ่อยๆนะคะดังนั้นก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นหนึ่งในจุดที่เขาคาดการณ์ว่ามีการทำยุทธหัตถีกันดังนั้นใครจะเชื่ออย่างไรก็แล้วแต่ข้อสันนิษฐานที่ทุกคนได้ยินได้ฟังกันมาละกันที่พามา มาพามาเที่ยวพามาชมและที่สำคัญที่ก็มีความตั้งใจที่จะเข้ามากราบพระบรมชาราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรที่นี่อยู่แล้วนะคะและก็ครั้งนี้ก็ดีใจมากที่ได้มานะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบริเวณเจดีย์ด้านในกันนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งก็สิบแปดนาทีผ่านไปนะคะเราเดินชมรอบๆกันก่อนบรรยากาศร่มรื่นมากทีเดียวนะคะ อนุสรณ์สถานดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ